กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการ Viewfinder นะคะ กิจกรรมอื่นๆยังสามารถส่งมาร่วมสนุกได้ตลอดเลยนะคะ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ นะคะ ทั้งประเด็นของหนังผี ประเด็นของหนังรักนะคะ รวมถึง Avengers นะคะ ก็ยังสามารถแชร์จากในหน้าเพจนะคะ ลงใน Facebook ของตัวเอง เปิดเป็น Public นะคะ แคปหน้าจอส่งมาทาง Inbox อย่าลืมนะคะ เขียนด้วยว่าคุณอยากได้รางวัลเป็น Avengers สู่ Avengers หรือว่าเป็นรางวัลในรายการนะคะ พร้อมระบุชื่อนามสกุลแล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับด้วยนะจ๊ะ
ส่วนตอนนี้ Asia Rama ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับหนังอมนุษย์จากญี่ปุ่นครับ ตั้งแต่คาเมนไรเดอร์ไปจนถึงหนังเรื่องปรสิตเลยครับ
Asia Rama ภูมิใจเสนอ เมื่อมนุษย์ถูกดัดแปลง ดูหนังที่ว่าด้วยอมนุษย์จากญี่ปุ่น เรื่องราวการดัดแปลงมนุษย์ให้พัฒนาไปอีกขั้น การกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่คนอีกต่อไป ของตัวละครเอกของเรื่อง เป็นธีมที่ผู้ชมพบเจอในการ์ตูนญี่ปุ่นมาอย่างยาวนาน ที่ชัดเจนที่สุดก็คงจะเป็นหนังชุดไอ้มดแดง โดยเฉพาะในยุคก่อนที่แต่ละภาคจะเล่าเรื่องการต่อสู้ของพระเอกที่ถูกเปลี่ยนร่างกาย เป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับสัตว์ประหลาด แม้จะเป็นรายการโทรทัศน์สำหรับเด็ก แต่ก็มีเนื้อหาที่ค่อนข้างจริงจัง เรียกว่าเป็นแนวไซไฟเกี่ยวกับเรื่องราวของมนุษย์แปลงก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้มดแดงฉบับหนังโรงพิเศษตอนชินคาเมนไรเดอร์ที่ยกระดับความจริงจังขึ้นมาอีกขั้น ตัวละครดูเป็นอมนุษย์ เป็นสัตว์ประหลาด มากกว่าจะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่เหมือนกับหนังเรื่องอื่นๆ แม้แต่ฉากแปลงร่างก็ยังทำออกมาด้วยการเน้นความสมจริงสมจัง อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับซีรีส์ชุดไอ้มดแดงมาก่อน แต่นอกเหนือไปจากรายการสำหรับเด็กแล้ว เรื่องราวแนวอมนุษย์ในหนังญี่ปุ่นยังถูกขยายขอบเขตไปอีกกว้างไกล ที่โด่งดังกลายเป็นหนังเขาระดับตำนานก็คือเทสึโอะ ดิไอออนแมน มนุษย์เหล็กแห่งกรุงโตเกียว ที่ไม่มีอะไรใกล้เคียงกับไอออนแมนจากฝั่งฮอลลีวูดเลยแม้แต่น้อย เทสึโอะ ดิไอออนแมน เป็นหนังขาวดำแนวไซไฟสยองขวัญ ที่ว่าด้วยชายหนุ่มที่ถูกคุกคามจากมนุษย์เหล็กที่แพร่เชื้อเหล็กเข้าสู่ร่างกายของเขาจนอวัยวะแต่ละส่วนค่อยๆกลายเป็นเหล็กกล้า แม้แต่อวัยวะเพศก็ยังกลายเป็นเหล็กไปด้วย จนเกิดฉากระดับตำนานแบบนี้ขึ้น อากิระการ์ตูนระดับคลาสสิกก็เป็นหนังอีกเรื่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับตัวละครที่ก้าวข้ามความเป็นคน หนังเล่าถึงเหตุการณ์ในโลกอนาคตปี สองพันสิบเก้า ที่ญี่ปุ่นฟื้นฟูตัวเองจากสงครามโลกครั้งที่สาม รัฐบาลญี่ปุ่นได้พยายามพัฒนาโครงการมนุษย์พลังจิตเพื่อหาผลประโยชน์ แต่เทคโนโลยีกลับทำให้มนุษย์เปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นสิ่งที่น่าสยดสยอง ในฉากที่ตัวละครเอกของเรื่องควบคุมพลังไม่ได้ จนดูดกลืนทุกอย่างเข้าไปในตัวเอง กลายเป็นฉากคลาสสิกของโลกภาพยนตร์ไปแล้ว ในยุค แปดสิบ อมนุษย์อาจเป็นสิ่งที่น่ากลัว หนังแนวนี้ส่วนใหญ่จะออกมาในทางสยองขวัญ เป็นงานแนวไซไฟ horror ที่ขายภาพแปลกประหลาดดูน่ากลัว จนมาถึงปัจจุบัน เรื่องราวเกี่ยวกับอมนุษย์ กลับมาเป็นของฮิตในวงการหนังญี่ปุ่นอีกครั้ง มีงานแนวนี้ออกมาให้ชมมากมาย และส่วนใหญ่จะยังสร้างออกมาในแนวทางของหนังทุนสูง หรือบล็อกบัสเตอร์ด้วย และงานที่เรียกได้ว่าเป็นผู้สร้างกระแสนี้ขึ้นแรกๆ ก็น่าจะเป็นการ์ตูน ปรสิต สัตว์เดรัจฉาน ที่เล่าเรื่องของโลกที่ถูกคุกคาม โดยภัยจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่เข้ามายึดร่าง และแฝงตัวอยู่ในสังคม คอยกินคนเป็นอาหาร ด้วยเนื้อหาที่น่าสนใจ ไอเดียการออกแบบที่แปลกและแตกต่าง ทำให้ปรสิต สัตว์เดรัจฉาน หรือพาราไซต์ โด่งดังตั้งแต่ตอนเป็นการ์ตูน และเคยถูกฮอลลีวูดซื้อลิขสิทธิ์ไปสร้างเป็นหนังมาแล้ว แต่เมื่อโปรเจกต์ของฮอลลีวูดล่มไป ทางญี่ปุ่นจึงได้สิทธิ์กลับคืนมา และสร้างออกมาเป็นหนังสำเร็จด้วยตัวเอง
あんたはもう普通の人間じゃない。
ปัจจุบันเรื่องราวแนวอมนุษย์ได้ขึ้นมาเป็นแนวกระแสหลักของหนังและการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการ
半分はグールなんだよ。グールは人間を食べないと生きていけない。
รวมถึงโตเกียวกูลที่พูดถึงเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตกินคน
付き合わ
ที่ใช้ชีวิตปะปนกับคน บางก็กินมนุษย์เป็นอาหารอย่างตะกระตะกราม ขณะที่บางคนก็พยายามใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ให้ได้ แม้มนุษย์จะไม่ยอมรับการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์นี้เลยก็ตาม ขณะที่หนังหลายๆเรื่องมีการออกแบบตัวละครอมนุษย์ให้แปลกประหลาด แต่ก็ยังมีหนังอย่างอาจิน ที่ตัวละครอาจิน ดูภายนอกแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างจากคนทั่วไปเลย จะแตกต่างก็ตรงที่อาจินคือมนุษย์อมตะที่สามารถฟื้นคืนชีวิตขึ้นมาได้ทุกครั้งที่ถูกฆ่า จนสร้างความหวาดกลัวให้กับมนุษย์ทุกคน และกลายเป็นจุดขายของเรื่องราวในหนัง และการ์ตูนอาจินที่เต็มไปด้วยฉากต่อสู้ และการวางแผนอย่างคาดไม่ถึงของเหล่าตัวละครที่มีจุดแข็งอยู่ตรงที่พวกเขาไม่มีวันตาย ส่วนอินุยาชิกิก็มีตัวละครที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นจักรกล จนคิดว่าตัวเองก้าวข้ามผ่านความเป็นมนุษย์ไปสู่ขอบเขตของพระเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว จากอดีตถึงปัจจุบัน เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ดัดแปลงจากญี่ปุ่น ถูกพัฒนาและต่อยอดไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าผู้ชมไม่เบื่อกันซะก่อน ก็น่าจะมีไอเดียแปลกๆแบบนี้ออกมาให้ชมกันอีกมากมาย
俺が悪役でジジイがヒーロー。
อ่ะลองจดไว้แล้วไปหาดูนะครับ ใครชอบหนังแนวนี้นะครับ ส่วนตอนนี้ไปดู Scoop กันครับ
It's not about how much we lost. It's about
สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับบทสรุป Infinity Saga เรื่องราวของยอดมนุษย์ Marvel ที่เริ่มต้นกันมาตั้งแต่กว่า สิบ ปีที่แล้วใน Iron Man ภาคแรก ช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมามีหนังสกุล Marvel มากกว่า ยี่สิบ เรื่องนะครับ กับตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ที่มากกว่า สามสิบ คนครับ ซึ่ง จากบทส่งท้ายในซีกแรกใน Avengers Infinity War เมื่อปี สองพันสิบแปด งานที่เราต้องยอมรับนะครับว่าตอนดู Infinity War เนี่ยเรื่องราวที่ Marvel Studio เล่ามา มันสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเราคนดูได้จริงๆครับ โดยเฉพาะวินาทีที่ธานอส ดีดนิ้ว ซึ่งมันเป็นการยืนยันครับว่าไอ้ที่เราได้เห็นในการ์ตูน หรือว่าที่กาโมราเล่าเอาไว้ก่อนหน้านั้น
Of his fingers.
มันสามารถเป็นจริงได้จริงๆ แล้วไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากการดีดนิ้วนั่นแหละครับ ตอนนี้ผมไม่ถือว่าเป็นการ spoil แล้วนะครับ เวลามันล่วงเลยมาป่านนี้แล้ว มันได้ผลจริงๆครับ ดีดทีเดียวหายกันไปครึ่งจักรวาลเลย ซึ่งชัดเจนครับว่านี่คือเซอร์ไพรส์ที่ใหญ่หลวงที่สุดครั้งหนึ่งที่ Marvel Studio จัดให้เราคนดูได้อึ้งได้ทึ่งกันอยู่หน้าจอครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ต้องยอมรับครับว่าถึงแม้หนังซูเปอร์ฮีโร่ Marvel จะไม่ได้มีการหักมุมกันขนาดหนังของ เอ็ม ไนท์ เชียมาลัน
I see dead people.
หรือไม่ได้ทำร้ายจิตใจเราแบบหนังเรื่อง The Mist แต่งานหนังฮีโร่ Marvel เองก็สร้างประสบการณ์พลิกล็อก สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับเราได้ไม่มากก็น้อยครับ
Who the hell are you guys?
เริ่มที่ เริ่มต้นกันที่หนังเรื่องแรกของจักรวาลเลยครับกับ Iron Man ภาคแรก ต้นทางของสูตรหนังแบบ Marvel กับการเล่าเรื่องต้นทางที่มาที่ไปของตัวละครโทนี่สตาร์คหรือว่า Iron Man ด้วยการเซอร์ไพรส์เบาๆครับกับเรื่องราวของตัวละครโอบาไดสเตน เพื่อนของฮาวเวิร์ดสตาร์คพ่อของโทนี่สตาร์คนั่นเองครับที่ตัวของโอบาไดเนี่ยกลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของโทนี่สตาร์คและพอเราเห็นว่าตัวละครนี้แสดงโดยเจฟบริดเจต ตัวนี้มาผมว่าหลายคนรู้ปั๊บเลยครับว่าเดี๋ยวนั้นโลนเนี่ยไม่รอดเลวแน่นอนครับซึ่ง สุดท้ายแกก็เอาซะจริงๆครับกับการพลิกล็อกจากการเป็นตัวละครคนใกล้ชิดโทนี่สตาร์คให้กลายเป็นหอกข้างแคร่ที่จ้องจะฮุบบริษัทซะเอง ซึ่งจริงครับตรงนี้เนี่ยเป็นจุดหักมุมสำคัญของเรื่องแต่ผมว่าที่เซอร์ไพรส์หนักกว่าโอบาไดสเตนเป็นคนเลวก็คือ
I'll be right there.
สุดท้ายนะเจฟบริดเจตแกไปสวมชุดไอออนมองเกอร์มาซัดกับไอออนแมนด้วยตัวเองนี่แหละครับ เรื่องต่อมาครับ ทอ หนังจากปี สองพันสิบเอ็ด ของ Marvel Studio นะครับที่เล่าเรื่องราวของเทพสายฟ้าจากแอสการ์ดอย่างทอที่ถูกส่งมายังโลกเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับในขณะที่ ดินแดนแอสการ์ดเองก็กำลังมีเรื่องโดยตัวปัญหาหลักของเรื่องราวที่ว่านี้ก็คือโลกิน้องชายของทอนั่นเองครับซึ่ง หนังเรื่องทอเล่าชัดๆเลยนะครับว่าทอกับโลกิเนี่ยเป็นลูกของโอดินที่แสดงโดยแอนโทนีฮอปกินก่อนที่ช่วงท้ายของหนังเรื่องราวในทอจะใส่เซอร์ไพรส์เข้ามาด้วยการบอกว่า โลกิไม่ใช่ลูกแท้ๆของโอดินแต่เป็นลูกของคิงลอฟี่กษัตริย์ของพวกฟรอสต์ไจแอนท์ เรื่องนี้นี่แหละครับที่ทำให้โลกิสติแตกและมันคือเซอร์ไพรส์สำคัญที่สุดในหนังเรื่องทอเพียงแต่ว่า สงสัยไอ้ประเด็นเรื่องโลกิเป็นลูกของฟรอสต์ไจแอนท์มันไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับเพราะหลังจากเฉลยความจริงเสร็จในวันนั้นก็แทบจะไม่เห็น Marvel Studio สนใจประเด็นนี้อีกเลยครับ
Get help! Please! Get help! Help him!
ซึ่งหลังจากหนังเรื่อง Iron Man และ Thor ต้องบอกว่า Marvel เองอย่างที่บอกครับพยายามสร้างเซอร์ไพรส์หักมุมในแต่ละเรื่องอยู่เรื่อยๆครับทั้ง การให้เพื่อนรักของพระเอกอย่างบักกี้บาร์นส์ตกรถไฟตายระหว่างปฏิบัติภารกิจใน Captain America The First Avenger ซึ่งวันนี้เรารู้แล้วล่ะครับว่าทำไมเหตุการณ์มันต้องเป็นแบบนั้น ในหนัง Avengers เองก็มีครับกับ Avengers ภาคแรกที่มีการฆ่าตัวละครสำคัญตัวหนึ่งที่ผมว่าแฟนๆหนัง Marvel หลายคนหลงรักแกเหลือเกินครับสำหรับเอเจนต์โคสัน ใน Iron Man สาม เองก็หักหลายซับหลายซ้อนครับทั้งการที่ให้จู่ๆตัวละคร The Mandarin
Hey!
กลายเป็นตัวละครที่สวมบทบาทขึ้นมาโดยนักแสดงอังกฤษที่มีชื่อว่าเทรเวอร์ซึ่งตัวจริงของแกต่างกับ The Mandarin ลิบลับเลยครับ
Look around you, costumes, green screen.
หรือ ยังอยู่ใน Iron Man ภาค สาม ครับเซอร์ไพรส์ไปกว่านั้นกับการที่หนังให้ตัวละคร Pepper Potts จู่ๆก็ระเบิดพลังออกมาจัดการตัวร้ายของเรื่องอัลดริน คิเลียนด้วยมือของเธอเองครับ หรือใน Avenger Age of Ultron นี่ก็เซอร์ไพรส์น่าดูครับ ตอนที่ไอ Ultron เองพยายามจะสร้างร่างใหม่ให้กับตัวเอง แต่กลายเป็นว่า เอ ไอ ที่อยู่ในชุด Iron Man ที่เรารู้จักกันในชื่อ Jarvis เข้าไปประสานกับร่างใหม่นั้นแทนครับ แล้วกลายเป็นตัวละคร Vision ตัวละครเดียวที่ยกค้อนของทอได้แบบสบายๆ หรืออันนี้ดอกใหญ่เลยครับ Captain America Civil War แค่การมีทีม Avenger ความเห็นไม่ตรงกันแตกกันจนกลายเป็นทีมแคปทีม Iron Man แค่นี้ก็แย่อยู่แล้วครับ แต่ที่ไหนได้เรื่องจริงในอดีตหนักไปกว่านั้นอีกครับ เมื่อโทนี่สตาร์คมารู้ความจริงข้อหนึ่ง กับตอนที่บารอนซีโมหลอกให้โทนี่สตาร์คกับสตีฟโรเจอร์มาเจอกับเทปบันทึกเหตุการณ์เก่าครับนั่นเลยครับที่ทำให้โทนี่สตาร์คเห็นความจริงว่า คนที่สังหารพ่อและแม่ของเขาก็คือบักกี้บาร์นส์หรือว่าวินเทอร์โซลเจอร์เพื่อนซี้ของกัปตันอเมริกานี่แหละครับเซอร์ไพรส์ทั้งโทนี่สตาร์คแล้วก็แฟนๆ Marvel เลยครับ ไปต่อครับ Guardians of the Galaxy Volume ทู งานหนังภาคต่อของเจมส์กันนะครับใน Marvel Cinematic Universe ซึ่งความจริงในหนังตัวอย่างเองก็เซอร์ไพรส์มาดอกหนึ่งแล้วครับกับการเปิดตัวตัวละครของเคิร์กรัสเซลที่ชื่อว่าอีโก้ที่บอกมาตั้งแต่ตัวอย่างแล้วครับว่าอีโก้คือพ่อของปีเตอร์ควิลหรือว่าสตาร์ลอร์ด
I'm your dad, Peter.
ไอ้ผมก็นึกว่า spoil ซะแล้วครับกับตัวอย่างที่เราเห็นณวันนั้นกับประเด็นนี้แต่ที่ไหนได้เจมส์กันผู้กำกับเองเขาซ่อนความจริงอีกชั้นหนึ่งของตัวละครอีโก้เอาไว้ครับโดยเฉพาะเรื่องจริงที่โคตรช็อกที่บอกว่า สตาร์ลอร์ดเองความจริงแล้วเป็นลูกจริงๆเลยครับแต่เป็นลูกที่อยู่ในแผนของอีโก้ที่พยายามจะสร้างทายาทที่เหมาะสมกับตัวแกครับแกก็เลยหันไปสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาวไว้เพียบเลยครับและหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ว่านั้นก็คือ เมริดิธ ควิลแม่ของปีเตอร์ควิลหรือว่าสตาร์ลอร์ดนั่นเองครับเท่ากับว่าเธอเป็นเหยื่อของอีโก้เหมือนกันส่วนไอ้เรื่องรักที่เราเห็นในตอนต้นเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเข้าใจฝ่ายเดียวเท่านั้นครับอีกเรื่องก็เป็นเรื่องของพ่อๆลูกๆเหมือนกันครับ Spider-Man Homecoming กับประเด็นตัวร้ายหลักของเรื่อง Vulture ครับไอตัวนี้เรารู้ตั้งแต่ต้นเรื่องไม่ใช่สิครับรู้ตั้งแต่ตอนโปรโมทแล้วครับว่า Vulture มันคือ Adrian Toomes ที่แสดงโดย Michael Keaton ซึ่งเซอร์ไพรส์หลักของหนัง Spider-Man เวอร์ชันนี้ก็คือ ตอนที่ปีเตอร์พาร์เกอร์เองตกลงกำลังจะลงเอยกับลิสอาเลนนางเอกของเรื่องครับ ทั้งคู่นัดหมายกันว่าจะไปงานโรงเรียนด้วยกัน ปีเตอร์ไปรับลิสอาเลนที่บ้านก่อนที่จะได้รู้ความจริงว่า
You must be Peter.
พ่อของลิสอาเลนคือแอนเดรียนทูมส์หรือว่า The Vulture ที่เพิ่งจะซัดกันไปหยกๆนี่เองครับ นี่แหละครับความลับสุดยอดของ Spider-Man Homecoming ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งของเซอร์ไพรส์ที่เราได้ดูกันมาตลอด สิบ ปีใน Marvel Cinematic Universe นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าน้ำหนักมือในการเซอร์ไพรส์แต่ละครั้งหนักเบาแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมนะครับ และล่าสุดกับงานที่ Marvel Studio ประกาศว่ามันคือการปิดฉาก Infinity Saga ใน Avengers Endgame งานนี้จะเซอร์ไพรส์แค่ไหน หรือว่าจะมีทีเด็ดอะไรปล่อยออกมาต้องคอยติดตามครับ ซึ่งรับรองได้ว่าแหมมันต้องเป็นทีเด็ดที่บันเทิงแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและสะท้อนออกมาจากความเซอร์ไพรส์เหล่านี้ของงานจาก Marvel Studio ก็คือ ชัดเจนครับว่านี่คืออีกหนึ่งภาพสะท้อนที่แสดงวิธีทำให้เราเห็นครับว่าทำไมจักรวาลนี้มันถึงได้ประสบความสำเร็จนัก เพราะ การที่ทุกงานของ Marvel Studio พยายามจะใส่เซอร์ไพรส์ส่วนตัว พยายามจะทำให้คนดูตื่นเต้น และบันเทิงกับหนังของสตูดิโอได้ทุกๆเรื่องตลอดเวลา มันคือสิ่งที่บอกกับเราครับว่าความสำเร็จของสตูดิโอณวันนี้มันมาจากความที่เขาไม่ได้ใส่ใจแค่เซอร์ไพรส์นะครับ แต่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดแบบทุกเรื่องทุกวินาทีของหนัง ตลอดระยะทาง สิบ กว่าปีที่ผ่านมาครับ นี่แหละครับ มันจึงทำให้เส้นทางตลอด สาม เฟสของ Marvel Cinematic Universe มันถึงได้ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้จน ไม่ใช่แค่ธานอสนะครับ ที่จะโดนเผด็จศึก เราคนดูเอง สิบ ปีที่ผ่านมานี้ก็โดน Marvel Studio เผด็จศึกซะราบคาบเหมือนกันครับ
อ่ะไปติดตาม
จบสักที
อยากจะดู Scoop เรื่องไหนก็ไปแนะนำที่ Viewfinder Fanpage ได้นะครับ
ไม่มันจะได้ขึ้นเฟสใหม่ใช่ป่ะ
ครับผม
นะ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 
เอ
มา Box Office กันดีกว่าค่ะ
อ
อันดับ ห้า นะคะ The Curse of the Weeping Woman ค่ะ รายได้ประจำสัปดาห์นี้ สามจุดแปด ล้าน รายได้รวม สามจุดแปด ล้านค่ะ ส่วนอันดับ สี่ นะคะ Pet Sematary ค่ะ รายได้ประจำสัปดาห์นี้ หกจุดห้าสี่ ล้าน รายได้รวม หกจุดห้าสี่ ล้านค่ะ สงกรานต์แสบสถานโลกกันอยู่ในอันดับ สาม นะคะ รายได้ประจำสัปดาห์นี้ สิบเอ็ดจุดหกห้า ล้าน รายได้รวม สิบเอ็ดจุดหกห้า ล้านค่ะ อันดับสองตกเป็นของ Shazam นะคะ รายได้ประจำสัปดาห์นี้ สิบเก้าจุดเจ็ดสาม ล้าน รายได้รวม หกสิบแปดจุดสองห้า ล้านค่ะ และอันดับหนึ่งตกเป็นของ Hellboy รายได้ประจำสัปดาห์นี้ ยี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง ล้าน รายได้รวม สามสิบจุดสี่ศูนย์ ล้านค่ะ
โอ้
คุณนิติ
ได้ตังค์เยอะเนาะ
คุณนิติ
เนาะอย่าง
อืม
สวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ
คุณนิติสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณนิ
สวัสดีครับ
อ่าคุณนิติส่งมาว่าฉากไหนครับ
ครับ
ฉากผีในห้องน้ำของเรื่อง What Lies Beneath ฮะ
ผี
คืออะไรอ่ะ
ผีในห้องน้ำ
โอ้อะไรบินี้น่ากลัวน่ากลัว
ของอะไรนะคะ
คือ
แฮร์ริสันฟอร์ดใช่ปะ
ตอนนั้น
เฮ้ยว่าอะไรแบบนี้มันไม่มีผีไม่ใช่เหรอฮะ
มีมี
มีเหรอฮะ
มี
มันมันมันดูเหมือนไม่มีผีไงฮะ
ผีเมียเก่าไงผีเมียเก่า
แล้วเสร็จแล้วพอ แฮร์ริสันฟอร์ดเข้าไปพลิกตัวนางเอกปุ๊บ
ครับ
เออ
ช็อกกันไปเลย
อ๋อไม่ผมมัวแต่ช็อกอยู่หายสันฟอร์ดเร็ว <laughs> แกไม่คุยเร็วนะก่อนหน้าเนี่ยนะฮะอ่ะนี่คือ
ใช่ครับเป็นครั้งแรกที่เราช็อก
อ
ใช่ไหมเรื่องนี้ช็อกมากนะฮะ
ืม
แล้วก็ได้รับรางวัลไปเป็นเสื้อยืดจากภาพยนตร์เรื่อง The Curse of the Weeping Woman นะครับ
ว้า
ดูไหมครับเรื่องนี้
ว้าว
ดูไหมฮะ
ครับ
ดูไหมครับ
ก็ <coughs> เดี๋ยวก็สักพักฮะถ้าว่างจะไปดูครับ
โอ้ทำไมต้องว่างล่ะ
แสดง
คือจริงๆเป็น
อ่ะ
แสดงว่าไม่
คนดูหนังผีอยู่แล้ว
ครับไปดูครับไป
ไป
ป่ะคะ
ดู <laughs> ไปดูครับ
ดูหนังผีอยู่แล้วป่ะ
ดูเขาบอกดูด
ดูดูดูนะฮะอ่ะโอเคนะครับ
อ๋อดูดูู
ขอบคุณมากครับ
ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> หาพวกจริงเลยอ่ะ โลกนี้เขาก็ดูหนังผีกันทั้งนั้นแหละ
ผมได้คำตอบแล้วว่าหนังผีมันต้องฉ่างเว้ย มันต้อง jump scare ถ้าไม่ jump scare มันจะเป็นหนังผีได้ไงวะ
อลิสแบบ
มันก็ต้องแบบ <chuckles> อย่างนี้แหละ
แต่อย่าง Get Out มันก็ฉ่านะ
โคตรตะกี้นะคุณตะกี้คุณชื่ออะไรนะ
นินิติ
โคตรคาดหวังเลยคุณเนี่ยหน้าอลิสนะ
ทำไมฮะ
คาดหวังมากว่าคุณจะไม่ไปดู
<laughs> ไม่ใช่
จะตอบว่าไม่
ไม่ใช่
จะได้มีพวกสักที
ไม่ใช่ ไม่ใช่
วันนี้เหงามากเลยไอ้อภินันท์ไม่อยู่
ทำไมฮะ
อลิสไม่มีพวกไม่งั้นมันจะเออเออเอองั้นจะหาเรื่องลามกออกนอกเรื่อง ทำให้อลิสไม่โดนพวกเราเล่นมาก
ผมว่าถ้ามีพวกอย่างนั้นนะ ผมอยู่คนเดียวผมอยู่คนเดียวดีกว่าผมสบายใจกว่า
อย่ามีเลยเดี๋ยว
<laughs>
<laughs>
อ่ะ มีคนผมเห็นในในใน Facebook บอกว่าตั๋วล่วงหน้าอเวนเจอร์ขายไปสองแสนใบแล้วนะครับ
สองแสนใบ ครับ
อันนี้คือ สาม เบอร์นะคะที่ได้จากอีกหนึ่งภาพยนตร์นะคะ Five Feet Apart นะคะ ได้รับไปเลยยินดีด้วยกับทั้ง สาม เบอร์เลยจ้า
ล็อกกี้แลนด์บอกผมไปดูนางร่ำไห้มามีคนกรนในโรงด้วยครับสนุกสรุปว่ามันสนุกขนาดมีคนหลับเลยเหรอ
ก็
เขาเพลียแหละ
ไม่ถูกโลกเขาอะฮะ
อื
อืม
ไม่ถูกโลกเขา
ม
เอ
เอ่
อมีอะไรอีก
อ
เอส เอฟ ภูเก็ตจอง End Game ตรงทุกเต็มทุกที่นั่งเลยจ้ะ
อืม
ครับ เอ่อเกมกันจะไปกำกับ Suicide Squad สอง ตอนนี้จะกลับมากำกับ <laughs> ไอ้ Guardian ด้วย
Guardian นะ
Guardians of the Galaxy ด้วย
แล้วครับทำไปทำหมดแล้วฮะ
โลกนี้ถูกเหยียบโดยเจมส์กันนะ
แล้วเดี๋ยวตอนนี้ทวิตมันเลย เพราะว่าได้ละ
ทวีตเรื่องอื่น เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนแนวแล้ว
เรื่องปาร์ตี้เรื่องปาร์ตี้
<laughs> ไม่ทวิตไม่แตะเลยฮะตอนเนี้ย
ปิด account นะ
ไม่แตะไม่แตะผมข่าวไม่ไอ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 ผู้กำกับ
<laughs> มี account หลุมแทน
Star Wars Rian Johnson นะพอมีข่าวเจมส์กันปุ๊บไล่ลบตัวเองทิ้งหมดเลยกลัวอืมกลัวผลกระทบ
จริงเหรอ
พี่ต่อขอวิธีหลบ spoil แบบเห็นผลทันตาหน่อยครับ
ก็เข้าไปที่ Pirate Bay แล้วดูก่อนเลยวันนั้นอ่ะ
มันยังไม่มีสิพี่
มีมันมีมันเป็น เอช ดี Cam
ไม่ชัดพี่โคตรผมเคย
เดี๋ยวนี้ชัดเดี๋ยวนี้ชัด
ผมเคยดูแตกยับเลย
แต่ว่ามันจะเป็น
เดี๋ยวนี้พี่ต่อเขาปรับสายตาแล้ว มันมีการจูนพิกเซลบางอย่างเกิดขึ้น
นี่ถ้าคุณดูซีรีส์ดาบมังกรหยกในในโทรศัพท์ได้อะเออ
ได้
คุณก็ดูไอ้แบบนั้นได้แล้ว
เอ่อเดอะมอลล์บางแคมีรอบเก้าโมงครึ่งภาคไทยยังเหลือ
ภาคไทยไง
ใครภาคใครภาควะใครทีมทีม
ทีมงานที่ทีมงานภาค
คือไม่ได้เอาดารามาใช่ไหม
ไม่มีไม่มีการโปรโมทเรื่องนั้นครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ค่อนข้างจะน่ากลัวกับการใช้เรื่องนี้โปรโมท
ขายได้ด้วยตัวเองอยู่แล้ว อ๋อ
<laughs> กระแสมันเยอะนะฮะ
ยกเว้นหนังเพลงอะไรอย่างงี้เนาะที่จะ
นะ
work หน่อย
อ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับรายการ
ครับผม
Viewfinder นะครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาสามทุ่มนะครับ
ครับ
ปิดปิด
วันวันพฤหัสใช่ไหมก็มี
เอาพฤหัสมีภาพยนตร์อิงประวัติศาสตร์นะครับ
อ่าภาพยนตร์
เวลาบ่ายสองนะครับ
จำไว้นะ ถ้าไปดูช่องอื่นของ YouTube นะ แล้วเน็ตไม่กระตุกนะ ไม่ใช่นะ
อยากรู้ว่าของแท้
ของแท้ต้องเน็ตกระตุก
ก็ต้องกระตุกกันหน่อย
รายการสนุกมีความรู้และกระตุก
<laughs>
ฝึกฝึก
ผมบอกผมจะบอกทุกคนเสมอว่าการที่มีตำหนิหน่อยๆมันเหมือนพระที่พระเครื่อง มันต้องมีตำหนิ
อืม
ถ้ามันปั๊มโรงงานมาชัดหมดทุกองค์เนี่ย
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขายได้ราคาถูก
เออมันต้องมีตำหนิ
แต่ถ้าหลวงพ่อกดเองเนี่ยเราตรงนั้นแหว่งตรงนี้นิดนึงเนี่ยจะดี
โคตรอายอะ
นี่ขนาดอายนะ จั่วเองเลย อืม
แล้วก็วันศุกร์
วันศุกร์ก็ Viewfinder Radio นะครับสามทุ่มตอนนี้ผมย้ายกลางคืนผมย้ายสามทุ่มหมดจะได้ง่าย
มีรายการ อืม อ่า อ่า
อืม
เพราะว่าเริ่มเยอะเริ่มงงเอง
ค่ะ
ราชวัฒน์บอกให้ไปโหลด วี ที วี มา
ใช่ครับโหลด วี ทีวีด้วยครับ
ปัญหาก็นั่นแหละ เรื่องเดียวโหลดมาแล้วล่ะ แต่ดูในนี้แล้วแบบ
ครับ ผมผมดูผมดูในนี้เหมือนพี่ต่อแล้วผมก็รู้สึกว่าเอ้ยเล็กจังขึ้นจอดีกว่านี่ผ่าน Apple ที วี
อือฮึ
ได้ป่ะไม่ขึ้น
ไม่มี
ไม่ขึ้นเนี่ย
หนังไปพี่ซับไม่ไป <laughs> เขากำลังแก้อยู่ครับเขากำลังแก้อยู่นะฮะ
เขาบอกว่าใช้ Miracast ก็ได้ใช่ไหมแต่มันไม่เอาขึ้นมาผมไม่เห็นขึ้นเลยว่ะ
ตอนนี้เขาเขา ตอนนี้เขายังไม่เขายังไม่ได้เปิดตัวแบบ Official ให้
เอาล่ะ
เขาเป็นแบบ pre-launch เป็นทดลองระบบอยู่
เปิดตัวก็คงเสียตังค์อะจบ
ถามเข้ามาแล้วฮะไม่ไม่เสียฮะ
เสียป่ะ โอ้ พี่ฮ่องกงสุดยอด
เขา เขาก็ชิป
ไม่ไม่ไม่เสียประมาณหกเดือน
ไม่ มีให้เสีย วี ไอ พี แต่ว่าถ้าดู วี ไอ พี จะได้ดูเร็วขึ้นประมาณสัปดาห์หนึ่ง
อ่า
ถ้ารอได้คือคือคนทำเลยเขาบอกว่าถ้ารอได้ไม่ต้องจ่ายหรอกดูฟรีไปเถอะ
เออแล้วหนังเก่าๆที่ที่แบบว่ายังไม่ official นี่ก็ยังมีให้เอออ๋อดูไปเรื่อยโอเค
มีครับมีครับมีมีมีดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
โอเค โอเค
happy
happy นะฮะอ้าวหมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ